เรื่องผิวอะพี่ มันก็ต้องเจอแสงแดดแสงไฟมลภาวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย โดยเฉพาะรูขุมขนต่างข้างจมูกเนี่ยเยอะมากเลย เราก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคือเครียดมาก จนเราไปเจอแพนเค้กแพนแพนแพนใช้อะไรอะแพนใช้ ALESE ครีมนำเข้าจากเกาหลี เขามีส่วนผสมจากน้ำมันม้า เมือกหอยทาก แล้วก็มีกิกะไวปรับผิวให้เรียบเนียน หลังจากนั้นมาก็สังเกตตัวเองว่าผิวชุ่มชื้นขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำที่เรามีอะแลดูจางลง ผิวก็แลดูเปล่งปลั่งขึ้น แต่บำรุงอย่างเดียวไม่พอต้องปกป้องด้วยค่ะ ด้วยครีมกันแดดของ ALESE เพราะว่าเขามี SPF สูงถึง 50 PA บวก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 ไปเลยค่ะ 4 บวก แถมยังบำรุงผิวหน้าได้อีกด้วยนะคะ ป้องกัน UVA UVB ที่สำคัญเขามีเทคโนโลยี Soft Focus ที่ทำให้ผิวเรียบเนียน ไม่วอกไม่ลอยด้วยค่ะ เรียกได้ว่า ALESE กระปุกเดียวอยู่เลยค่ะพี่
โอ้ยรอดจังเลย